บุญคุณลานงามล้นคนร่วมจิต เด็กประจักษ์พินิจคิดอาสา ตามรอยบาทองค์ผู้บาทแห่งราชา พัฒนาเต็มตนด้วยปัญญาและคุณธรรม เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และเพื่อนนักเรียนที่น่ารักทุกคน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชิรวัฒน์ โสภากุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จากโรงเรียนอนุบาลประจักษ์ศิลปาคม ขอนำเสนอการเล่าเรื่องจากภาพ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระชนมพรรษา พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ชื่อภาพ สืบศิลป์แผ่นดินไทย ใจภักดีแผ่นดินเกิด จากภาพการเป็นพลเมืองดีไม่ได้หมายถึงเพียงการปฏิบัติตามกฎหมายเท่านั้น แต่รวมถึงการเห็นความสำคัญของชุมชน และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเห็นโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ การช่วยเหลือผู้สูงอายุ หรือการร่วมแรงร่วมใจสร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชนก็ยังได้ พลังเด็กไทยหัวใจอาสา คือพลเมืองดีที่โลกต้องการ จากภาพ แดดร้อนในช่วงสายๆของวัน นักเรียนกลุ่มหนึ่ง จากโรงเรียนอนุบาลประจักษ์ศิลปาคม ไม่ได้วิ่งเล่นหรือดูมือถือ แต่กลับเสียสละเวลาของตนเองในช่วงวันหยุด เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของชุมชน นั่นก็คือ งานบุญคุณลานครั้งที่ สิบสี่ โดยนักเรียนกลุ่มนี้ซุ่มซ้อมรำร่วมสัปดาห์ เพื่อให้ขบวนรำออกมาสวยงาม เพียงเพราะว่าอยากสืบสานวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา ภาพนี้คือหัวใจของพลเมืองดี ไม่ใช่แค่เรียนเก่งหรือสอบผ่าน แต่คือผู้ที่ทำเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน เสียสละเวลา หยาดเหงื่อ และความสบาย เพื่อชุมชน เพื่อศิลปวัฒนธรรม และเพื่อแผ่นดินไทย ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาไว้ว่า การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียน สี่ ด้าน วันนี้นักเรียนกลุ่มนี้ได้แสดงให้เห็นด้านที่สี่ การเป็นพลเมืองดี เราไม่ได้แค่เรียนในห้องเรียน แต่เราเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เรียนรู้ผ่านการเสียสละ เรียนรู้ผ่านการอาสา และเรียนรู้ว่าการทำเพื่อผู้อื่น เพื่อชุมชน คือเกียรติสูงสุดของชีวิต แม้จะยังเด็กแต่ใจยิ่งใหญ่ แม้ยังตัวเล็ก แต่หัวใจใหญ่เกินวัย แม้แดดจะแรง แต่แรงใจแรงกว่า นี่แหละ คือพลเมืองดีที่แผ่นดินต้องการ นี่แหละ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลประจักษ์ศิลปาคม เด็กไทยที่กล้าเสียสละ เด็กไทยที่กล้าทำดี เด็กไทยที่พร้อมจะเป็นพลเมืองดีเพื่ออนาคตของชาติ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า เด็กไทยต้องเติบโตเป็นคนดี มีความรู้ และพร้อมที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ขอบคุณครับ